สามวันเดือนไหนลูก 3 วันเดือน
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสมปี Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะศาลปู่อือลือครับพี่น้องครับ อยู่จังหวัดบึงกาฬ แถวบึงโขงหลงล่ะพี่น้องครับ เป็นงานศิลปะ งานตองครับ งานใบตอง งานเบิ่งใบตองเพิ่นครับ แต่ละอย่างมีแต่อันงามๆครับพี่น้องครับ เฮ็ดเป็นพญานาคเป็นหยังไป แต่ว่าเข้าไปข้างในเพิ่นให้เข้าได้คราวเดียวครับพี่น้องครับ เพิ่นกันคนจำนวนจำกัด ญ้อนว่าโควิดระบาดเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นจั่งใดเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งครับพี่น้องครับ อาจจะบ่โดนเด้อพี่น้องเนาะ หยิบภาพมาให้เบิ่งประมาณสัก 5-6 นาทีก็ว่ากันไปครับพี่น้องครับ จะเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
ด้วยความศรัทธาต่อพระองค์ท่าน ขอดวงจิตธรรมจารย์พากันสร้างตำหนักถวายก็ดี ให้สร้างและได้หล่อพระโมคคัลลาของเจ้าปู่ก็ดี
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาถืกช่วงเพิ่นมีพิธีถวาย มีพิธีบวงสรวงอิหยังจักอย่างนี่ครับพี่น้องครับ ดังที่ภาพเกริ่นตอนต้นล่ะครับพี่น้องครับ มีตองพญานาคหลายๆนั่นล่ะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในก่อน เดี๋ยวจะพาไปสักการะไปกราบไหว้ศาลปู่อือลือจักคราว แล้วก็จั่งออกมาเบิ่งเพิ่นบวงสรวงอิหยังข้างนอกครับพี่น้องครับ ไป ครับพี่น้องครับ บริเวณนี้ก็น่าจะเป็นโรงทานครับพี่น้องครับ เฮ็ดกับข้าวกับปลาแจกพี่น้องที่มาร่วมงานครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจั่งใดเข้าไปในงาน เข้าไปในศาลเจ้าปู่อือลือเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เข้ามาในบริเวณศาลปู่อือลือก็จะมีพานตองพญานาคเต็มไปเบิดเลยครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเอามากราบไหว้ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ มีแต่อันงามๆครับพี่น้องครับ งานฝีมือศิลปะครับพี่น้องครับ สานตองให้เป็นพญานาค เป็น โอ้ย งามหลายครับพี่น้องครับ ไป เดี๋ยวลองไปกราบขอพรขอนี่เพิ่นจักคราวครับพี่น้องครับ
เขาเจ้ามาสักการะเนาะ โอ้ คนหลาย
โอกาสสถานที่นี้ที่ท่านมาด้วยความศรัทธา
นี่ครับพี่น้องครับ เข้ามาข้างในแล้วก็จะเต็มไปด้วย ของกราบไหว้ของสักการะครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นบักพร้าว บักอึ บักนัด หมากไม้ครับพี่น้องครับ มาลัยมาลา ก็มีสวยมีอิหยังก็ว่าไปครับพี่น้องครับเนี่ยมีชื่อนำ ครอบครัวนั้นครอบครัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวเจ้าของ อ่ะเป็นว่าติดตามนำกันครับพี่น้องครับ
อนุโมทนา สุขขังอนันตังสุขขาวลังสิ่งใดที่ได้ตั้งจิตตั้งใจมาฟังก็ดี มาร่วมกันอนุโมทนาก็ดี แล้วมาร่วมกันหล่อหลอมรูปพระนามที่กว้างประมาณ 96 เซนก็ดี สูง2 เมตร 15 เซนก็ดี
ขอพระบุญญายามลูกได้มา ว้าววอนสุดแสนอ่อนซ้อนบุญพระบารมี กายขาวผุดพองดังดวงดอกสู่คนสี บันดาลดลช
ท่านใดที่อยู่ภายในสถานข้างในนะครับขอให้ออกให้เหลือเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นท่านจะดูแลความสบายใจเรียบร้อยสถานที่ตรงนั้นที่อยู่ภายในสถาน
ี
ครับพี่น้องครับผมเคยได้เบิ่งประวัติก่อนจะเป็น มาก่อนจะเป็นศาลปู่อือลือ คือว่ามี พญานาคครับพี่น้องครับมาเข้าฝัน ใหญ่เฒ่าคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะของจังหวัดบึงกาฬ นี่อยู่อำเภอบึงโขงหลงเนี่ยนี่ในผู้เพิ่นที่อยู่ใต้ร่มไม้นี่ครับพี่น้องครับมีนาคมาเข้าฝันเพิ่นเพิ่นว่า อยากได้ศาล ปู่เฒ่าเลาก็เลยเฮ็ดศาลเฮ็ดหยังให้สร้างศาลให้ ก็ได้เป็นไปเป็นมาชื่อศาลปู่อือลือปัจจุบันนี้ล่ะครับพี่น้องครับถ้าจำบ่ผิดนะเบิ่งในรายการรายการหนึ่ง นี่ครับเพิ่นอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยครับพี่น้องครับ ผู้ใดมาก็จะขอให้เพิ่นผูกแขนผูกหยังขอพร ให้เพิ่นเคาะหัวให้ครับพี่น้องครับอ่ะ เอาเป็นว่าออกจากจุดนี้เราก็จะไปเบิ่งหม้องเพิ่น บวงสรวงกันอยู่ข้างนอกครับพี่น้องครับทางเข้าเราเข้ามานั่นล่ะ ไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันครับพี่น้องครับ
น้อมอัญชุลีวิสุทธิ
สักการะแล้วครับ สกลับแล้ว คนหลาย
หวังประการสา เธอ
ว่าเราจะจัดงานด้วยความสงบเรียบร้อยมาด้วยศรัทธาอันใดที่ไม่เหมาะสมอันใดที่คณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่ท่านแนะนำแล้ว
คนหลายครับคนหลาย เขาจำกัดคนให้เข้าน้อย
นะครับขอให้ปฏิบัติตามสิ่งทั้งหลายเหล่านี้
เข้าไปได้คราวเดียว
ขอกราบประทานอภัยในศรัทธาที่มีต่อองค์เจ้าปู่เป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับบัดนี้ขอเชิญคณะกรรมการที่ใช้
ไปครับพี่น้องสิพาไปเบิ่งหม้องเพิ่นบวงสรวงหม้องเพิ่นมีรำมีนางรำมี ไปเบิ่งครับพี่น้องครับเป็นแนวใดก็ไปเบิ่งนำกัน บอกบ่ถูก
ประทานอภัยเนื่องจากประกาศของ
คนหลายครับ
มาด่วนแล้วนะครับมายังคณะท่านที่จะเกิดที่
เอาไม่ดู ให้ยายเอาไม่เด้อ <laughs> เอาแดดโฮมกำลังมา
ครับพี่น้องครับจากที่สังเกตเห็นจากป้าย น่าจะเป็นงานเททองหล่อรูปเหมือน พระเกจิหรือว่าองค์ปู่อิหยังจักอย่างนี่ครับพี่น้องครับนี่ครับที่เป็นไม้ นี่ครับเป็นงานเททองหล่อแล้วก็ผสมกับงานบวงสรวง หลายๆอย่างครับพี่น้องครับ เนี่ย ก็มี อิหยังอันนี้แต่งตัวเป็นแนวนี้หมอลำบ่ อ่ะเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
โอ้ งามขนาดเลยครับ
งานบวงสรวงปู่อือลือนะคะ
อ่า งานบวงสรวงครับ
งานประจำปี
งานประจำปี งานบวงสรวงองค์
บ้านใหม่
หลวงปู่ อือลือ
วันขึ้นบ้านใหม่ปู่
อ๋อ ขึ้นบ้านใหม่ งานขึ้นบ้านใหม่ครับ ปู่อือลือครับ บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ
ครับพี่น้องครับเอาเป็นว่าบรรยากาศ งานบวงสรวงขึ้นบ้านใหม่ปู่อือลือเนาะพี่น้องเนาะ จังหวัดบึงกาฬอำเภอบึงโขงหลงเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับหยิบมาฝากกันเล็กๆน้อยๆเพื่อได้เห็นพอเป็นสังเขปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าศาลเจ้าปู่อือลือก็ผู้คนก็ พลังศรัทธาครับแรงศรัทธาหลายอยู่ครับพี่น้องครับ บ่ขาดสายคนก็หลายแน่น เอาเป็นว่าเอาไว้ส่ำนี้ครับ EP นี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งพ้อกันใหม่ EP หน้าเราจะไปสำมะปีทางใดก็อย่าลืม กดติดตามกดไลก์กดแชร์กด Subscribe นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อสำมะปี Channel สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ
ด้วยดนตรีพร้อมขึ้นเลยนะครับพร้อมเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มที่จะได้เคลียร์พื้นที่ให้เร็วที่สุด
เออกลับแล้ว กลับบ่ ไป กลับแล้วครับ